Bounce.
เอาละครับวันนี้อยู่กับผม GODMD
ที
ทีวี
วี
นะครับ
นะครับ
อันนี้ผมอยู่โคมชานทีวีแล้วก็อาชันทีวีนะครับอันนี้เรามาเรื่องหมวดอะไรครับ
One block ครับ
One Block นะครับ
ครับ
อี พี สองนะครับ One Block อี พี สองอันนี้คลิปที่แล้วผมเป็นคนขุดใช่ไหมคลิปนี้ใครขุดครับ
อาจารย์ทีวีครับ
โอเคส่วนคมชายคมชาย
เลยครับ
อะไรนะจากการปลูกผักอะไรเลย
โอเค
เอา
เอาเอาไปด้วยเอาด้วย
เอ้ย เอาเอาเอาช่วยให้คมชายคมชายจัดการเลยอย่าลืม
เฮ้ยเดี๋ยวผมไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาที่
นี่ครับเราจะได้นมนี่ครับเราจะได้
เอากูตก
นู่นนี่
แต่ทำไม่ตกนะครับพี่ครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะไปเอ้ยในนี้
ผมผมผมเอาเอาจากนมวัวหมดนะ
เออเอาให้หมด
ไป
เราขยายที่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายเองครับ เอาเอาบล็อกหนึ่งไว้ในกล่องหน่อย
ไม่ระวังนะ
ให้ขุดเลย
ไม่ทำครับ
เอาผมเป็นคนขุดไม่ใช่เหรอ
เอาเป็น
จะจะเอาทำไม
ใช่จ้ะ
ตักน้ำย้ายที่ครับ
อ๋อ เอาเอาเลยมีที่อาชันหรือเปล่า
เอาผมไม่มีครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องรอ เอ้ยในนี้มีบล็อกดินเอาไว้ในกล่องนะ
จับ
บล็อก
จะขยายที่
เดี๋ยวผมขุดเลย
อืม
โอ้ขอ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 ที่ขุดไม้หน่อย
เฮ้ยอันนี้เชอรี่ใช่ไหม
น่าจะใช่ขอใช่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยปลูกเชอรี่ไม่โตเลย นี่นี่นี่ เก็บเก็บเลยเก็บเลย นะ
ขยายที่ นี่คือแปลงเชอรี่
เอาเอาเลยเอาอีก อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เราต้องย่อไป เอ้ยมีไม้เชอรี่ มีเชอรี่วางได้นะ วางวางวางเนี่ยใช่ใช่ เอ้ยอันนั้นมัน เก็บปลูกฝั่งนี้เลย เอ้ยตก บล็อกยิงได้เยอะยัง
ได้ไม่ค่อยเยอะครับ มันมีบอสอีกไหมครับเผือก มันอยากอะไรไปให้กระเผือก ไม่ใช่คำหยาบครับเพราะว่าเผือก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาบล็อกบล็อกไม้บล็อกบล็อกทุกอย่างไว้ในกล่องนี้ก่อน เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย
ไว้ไหน
ในกล่องกล่องไหนก็ได้
นี่ ไปแล้วครับ ไม่เอาละ หมดแล้ว
ปรับปรับเนี่ย เอ๊ะไม่ถ้ามีเตียงนอนก็ต้องปรับละ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครบ
เตียงนอนมีกี่อันล่ะ
มันไม่ค่อยแบบ
แต่คลิปที่แล้วดอกดอกเยอะนะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง หาเลย
อะไร
หาแล้ว เหลือแค่อันเดียว คนที่สอง
เอาไว้ในกล่องให้หมดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนครั้งที่แล้ว
มันไม่ออกมันยังไม่ถึง
เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ยังไม่จบคลิป คลิปนี้พวกผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ คือมันเป็นตอนบ่าย นะหรือว่า สองโมงสามสิบคือพวกผมง่วงอยู่นะก็เลยต้องมา เอ้ยมีไม้ไหมไม้ธรรมดา ไม่โอเคมีแค่บล็อกเดียวจริงว่า
หนึ่งหนึ่ง
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม้กูหายไปไหนวะ
ไม่ไงดีแล้ว
อ๋อเจอ
ต้องการอะไร อยู่ไหน
แล้ว ใคร ตายเลยตายเลยฆ่าตัวตายในนั้น อืม
ไปจะได้กินก็ได้ได้เป็นสิบอัน ได้เป็นยี่สิบอัน
อืม เมื่อกี้ที่พวกที่ได้ยินเสียงตุ๊บแทบคือผมวางแผนทางทำคลิปนะแต่เรายังไม่บอกว่าจะเป็นเกมไทยนั่นเองนะใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยหมูฆ่าเลยฆ่าเลย
ฆ่าไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเลย
ว้า
คือพวกผมก็เล่น Free Fire นะแต่แค่เครื่องพวกผมคือผมถ่ายคลิปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันเล็กอะ ก็ขออภัยด้วยครับอยากดูเกมอะไรก็ทัก อ๋อไม่ใช่ทัก
คอมเมนต์
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมผู้หญิงที่ไก่ๆผมก็เล่นให้ได้นะ แล้วแต่คนดู ถ้าคนดูชอบผมก็เล่นหมดใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เกมที่แบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นผมก็จะเล่นให้ดูอ่ะ ใช่ไหม
เช่นเกมเอาชีวิตรอดในทะเลพวกนี้
ไก่ไก่กากา ก็ผมก็จะเล่นให้ แต่เครื่องตอนนี้เครื่องผมไม่เริ่มไม่ไหว ก็ทำไมกูไปไม่ได้
มีเมล็ดแตงโม
เอาแตงโมไปปลูกเฮ้ยเอาแตงแตงโมไปคราฟไม่ได้ คราฟได้อยู่มั้ง ลองทำดูดิ
ได้อยู่ครับ
โอเคแล้วทำฟาร์มแตงโมเลย
แตงโมแตงโมแตงโม
ผลโตโต
เอาครับเป็นเมล็ดเมล็ดครับ
ก้อนใหญ่ๆ
มีคำเมล็ด สิบสามอันครับ
มาเล็บมาเล็บมาเล็บ ร้องเป็นที่อะไร ขออภัยในความอยากนะ
เป็นเด็กปัญญาอ่อน
เอ้ย เพื่อน
เป็นตัวเนี่ยเองนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้านายปลูกแบบนี้ละแตงโมมันจะโตได้ไง
ใช่ ไม่ได้ มันไม่มีน้ำมันไม่ได้กินน้ำ
ไม่มันไม่ไม่มันจะทับกันอ่ะ ถ้ามันเกิด มันจะทับกันแตงโมมันจะทับ
ใช่อุ้ยอุ้ยโอ้อันนี้ขุดไม่ได้
แตงโมมันก็สูงแค่นี้ครับ
เอ้ยนี่
เอ้ย
ครับเฮ้ย
อยู่พี่
แล้วเข้าสู่
เอ้ย
เข้าสู่เลเวลสองครับ
เวลสองแล้วเวลสองเฮ้ยไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด
โอ้เวลา
เรารอรอเวลารอเวลา
เก้า เจ็ด
โอ้เราเล่นนานแต่เพิ่งเวลสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะออกดอกหินได้นะครับ
คุณคุณคุณไปทำงานคุณต่อเลยครับ
นี่
นี่ดอกหินแล้ว
อ๋อหินอย่างเดียวมันไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่ที่ดินแล้วอ๋อใช่อยู่
เอายิงอยู่ครับ
อุ้ยทาน
เฮ้ยผ่านทางเอาเก็บเลยครับเก็บเลยครับ
เอ้ยเผาเลยเผาเลย
เอาใครมาบังเนี่ย
ผมผมแค่เอาถ่านมันไว้ในกล่องหินครับ ผมเอาถ่านครับ
เอ้ย เอ้ยเอาเอาหินหน่อย
โอ้คนเดียว
เอา เอาเอาหินไปครับครับเป็นที่
เอาไป
เล
ผมให้
เตาเผา
เวลสองนี่น่าจะมีหิน
ผมให้ผมให้ เอาเลยครับโอ้อย่าให้ผมให้ครับเอาเลย
เอ้ยเหล็ก
ผมขอไปทำฟาร์มก่อนนะครับ
วางอะไร
เอาเลยครับเอาที่ดินอยู่ในกองหินกันนะครับ
นี่ครับฟาร์มเบอร์รี่ครับ
เอาหมดเลยครับทุกคน
อืมฟาร์มเบอร์รี่นี่ต้องเสีย
เอาหมดเลยผมให้
ก้อนก้อนหินอะ
ผมให้หมดเลย ในกองหินครับไปหาเอา
เอ้ยปรับนะ
เสียอารมณ์หมดเลยครับ
โอ้หินก็เยอะเลย น่าจะหิน โอ้ยทอง
ห้องเอ้ยครับครับหินครับหินครับที่ขุดหินเลยครับ
เฮ้ยทองทองขุดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่ขุดหินสิครับ ขุดไม่ได้ครับ มันก็เป็นที่ขุดเหล็กอย่างเดียวครับ
งั้นขุดไปเลยก็ช่างมัน
เอาที่ขุดหินลองที่ขุดหินดูไหมครับ
ผมเคยแล้วมันไม่ได้
งั้นทำที่ขุดหินรอ
ครับผมเดี๋ยวผมทำที่ขุดหินเลย ผมได้ที่ผมมีสองหินเอา
อ่ะ
ขอหนึ่งหินครับอ้าวเด้ง
อ่ะ
อ้าว จอผมดับครับ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเข้าเกมแล้วครับ เอาละมาอยู่กับเรานะครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เด้งออกครับ
โอเคอีกคนกำลังเข้าเอาผมตก
งั้นไม่เข้าเลย
ที่ที่ที่ขุดหินมีที่ผมนะเดี๋ยวผมไว้ในกล่อง
เอาเลยครับ
เฮ้ยฆ่าผมหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่า เด็ก อย่าอย่าอย่าเพิ่งฆ่านะ เฮ้ยที่ที่ที่ขุดหินตกละอ๋อได้แล้ว เอาฆ่าเลยฆ่าเลย
แมวไม่เกิด
ฆ่าฆ่าเลยใครใครอยู่ตรงนี้ โอเค
เลี้ยงข้าว
เลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้เออได้อยู่ได้อยู่ จะเลี้ยงทำไมเดี๋ยวเสียข้าวของ
ไม่ให้
ผมผมตีโดนเขา
เลี้ยงเลย เอ้ยเอ้ยต้นไม้ปลูกได้นะ เอ้ยต้นไม้เอามาจากไหนอ่ะ
เห็นไหมเห็น
อ๋อเอามาจากในกล่อง
เห็นไหมครับหินมันขุดไม่ได้ครับ เห็นไหมผมไม่ได้ แต่ไม่ทาน
นี่
ฐานที่ขุดได้แล้วเราก็ทานอีก
เออจะหลุด
ใช่
เตรียมความยาก
อุ้ยไม้ ไม้ไม้ไม้อีกแบบอะไม้คือคือเนี่ยครับไม้ไม้นี่ไม่ค่อยดีอะ แกล้งยังไม่ได้สักต้นเลยเดี๋ยวไม้นั้นมันครับไปสี่อันอะ
โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งขุดเดี๋ยวให้คนดูดูอ่ะคนดูมันดรอปแบบนี้ด้วยเหรอทุกคน
ดูนะครับ
เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
ไม่ใช่เอาพี่
อ๋อ
เอาขวาน
เหล็กเครื่องผมเหล็กอ๋อได้แล้ว หิน ไม่ทำไมเราสองคนต้องมายืนดูมันวะ
แตงโม
เอ้ยบ้านเราไป เอ้ยดูแตงโมดิ
เออใครขโมยตลอดเนี่ย ของกู ไม่ใช่
ไม่ใช่ของคุณอย่างเดียวนะ เฮ้ยแตงโมจะสุกแล้ว
ผมจะกองยีเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนแบบผมจะหมดละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมได้กางเกง
โอเค ก็เลยผมต้องเรื่องสองเครื่องนะเครื่อง
ผมได้กางเกงเทาครับ
ตอนนี้เพื่อนผมไปเอาที่ชาร์จแบตจะมา
ผมใส่ก่อนแล้วกัน
เอ๊ะกล่องนี้มีอะไรบ้าง
แอดดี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 
เอ๊ะกล่องนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ยมีอะไรหมดแล้วมีเกียรติลูกเบ็ดธนูสิบอัน แล้วก็ชุดชุดที่ผมใส่ตัวนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ มีในนี้ก็มีคลิปอ๋อมีไม่ใช่คลิปดิมีช่องอาชันทีวีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คมยันทีวีนะครับ เดี๋ยวผมไว้ลิงก์ลิงก์ใต้คลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมและพวกเขาทั้งสองด้วยครับเป็นทีมงานของผม
อุ้ย
แต่ตัดต่อนี่ผมตัดเองครับอาจจะตัดเออเออตัดกัดตัดก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าผู้ชมอยากดู ใน Minecraft หรือให้พวกผมเรื่อง Minecraft ทำอะไรก็บอกได้ครับใต้คอมเมนต์เลยครับ อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
เพื่อนดูดิกางเกงเขาเท่ แล้วก็ได้ธนูสามอันด้วย
โอ้กางเกงเทา
เท่เลย
แต่เป็นกางเกงหนังครับแค่ทาสี
หรือเปล่า แต่
เขาสนุกเลย
แบตเข้ายัง หินหินนี่มีมีเท่าไหร่ละ
มีเหรอมีสิบแปด
ไม่ค่อยดรอปเลย
เฮ้ย
ผม
เลย
เฮ้ยครับครับเตาเผาได้
ให้ผมให้ ผมให้แล้วในกองหิน
เฮ้ยคมจาน
นะ
ครับเตาเผาดิ
ผมสร้างกล่องหินให้อีกเพิ่มครับ แล้วผมที่ตกธนู ไอ้พวกนี้
ในที่สุดก็ได้ตัดหินข้างล่าง เอาเอาไว้ตรงไหนครับเอาไว้ในบ้านไม้นี่เลยเนาะ
เอาเอา ไว้เลยไว้เลยเฮ้ยไม้แบบเนี้ยไม้ธรรมดานี่มีไหม
ไม่เอาหินละ อุ้ยอุ้ยหิน
มีกล่องหินหรือเปล่า
นะไหนขอดู
หินครับ
โอ้ยได้อยู่
ก็ดีนะครับ เอาดาบ
เอาผมเด้ง เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยนะ เอาละเราอยู่มาเจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้คืออ้าว
วัววัววัว
บอกว่าเด้งไม่ใช่เมื่อกี้คือเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะ ขออภัยในข้อผิดพลาดนิดเล็กๆเนาะอ๋อ ยิ้มไป เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยนะ
เล็ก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 
ฮะ
ครั้งแรกครั้งแรก
เหล็กๆเหรอ
ใช่ครั้งแรก
เฮ้ยเตาเผามีไหนอะถ่านด้วยเอาไว้ในกล่องเอาไว้ในกล่อง
เอาครับครับที่ขุดไม้เป็นหินนะ ขวานเป็นหิน
เฮ้ย ฟังหน่อย
มามาก็จะเป็นหิน
ไม่ใช่
ขวานผมขวานเป็นหิน
อันนั้นอะ ถ่านกับเหล็กเอามาดิ
ออกกล่องเต็มแล้วเนี่ยใส่ได้ไง
ก็ใส่อีกอันดิ
อือฮึผมเกิดในคอก
ได้ได้พนะ
นอกคอกนั่น
เดี๋ยวได้พอไป
อะเหล็กมันเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
ไม่ต้องขุด
ต้องต้องเอาไปเผา
อันนี้เผาไหม
ต้องเผาแล้ว
ต้องเผานี้
อ๋อ ได้แค่บล็อกเดียวโอ้โห
ตีผมเลยครับ ผมเกิดในกล่อง
ดีดี
มีดัก เอาดีให้ผมมีดัก
ตายละขุดต่อ เฮ้ยเอาเอาเอาไม้นี่เดี๋ยวขุดเองเดี๋ยวขุดเอง
เอาไปได้ไหมก็
ไว้ในกล่องข้างบนฮะ เฮ้ยแม่งดอกสองอย่างว่ะ
ผมให้ผมให้
อ๋อตกใจหมดหมดนึกว่าดอกสองอย่าง เอาเข้าเข้าตัว แบบงงๆนะ เฮ้ยกล่องหีบมีไหนอ่ะ
ทำไมแบบนี้ไม่เห็นไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่เคยคนหา
ก็ว่านั่นแหละมันเป็นอะไรเนี่ยคนทำแบบนี่มันบ้าหรือเปล่า ไม่ให้เราเห็น
มีอาหารแค่เยอะ
ใช่เนาะ
เดี๋ยวไม่ต้องเผาอาหารแล้ว
ไม่เข้าใจเลย
เห็นนั้นเราไม่ต้องฆ่าสัตว์แล้วดิเราต้องเลี้ยงหมดเลยดิ
อืม มันเกิดในความแล้ว
ไม่ต้องฆ่าแล้วไว้แบบนั้นนะ มัน
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้เหี้ย
เฮ้ยฆ่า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  หรือว่าไม่ต้องกลัวก็ได้
ไม่
ทำไมเสียงมาใครทำใครทำนั่นของใครเฮ้ยแม่งแบงผักเราพังว่ะ ไม่มีไม้อีกไหม
มันจะเอาไปยังไง
ไม้เหรอได้ไม่สองอัน
มีไหน ไม่ต้องกลัว
เออไปไป
เอาวาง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 
เออผมให้
มีทอสไหม
นี่มีได้อุ้ยเล็กเล็กเล็ก
คุณคุณเลยเอามาเอาเอามาเอามา
อืมเป็นสัตว์เลี้ยงเลย
เฮ้ยบัวมันชอบมันเป็นอะไร
เล็ก
ไหน ไหนไหน
ไม่ต้อง
เพิ่งเอาไว้เอง
เอ้าดูอันนักเราอ่ะ ดูดิดูหัวใจ
เฮ้ยเหล็กเหล็กได้
ผมไม่ผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ดู
นี่ นี่กล่องเล็กๆเนี่ยห้ามใส่อะไรนะนอกนอกจากแร่ เดี๋ยวเก็บเหล็กไว้นะเฮ้ยปรับหน่อยเพื่อน
นี่ท้องท้อง
โอ้
เออ
ขุดเลยขุดเลยมันไม่พอ เฮ้ยอ๋อไม่ไม่ใช่ เอ๊ะอะไรกันเนี่ย คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยเพราะว่าคลิปใหม่ๆผมจะยังไม่ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูผมและกดไลค์ผมนะขอบคุณจริงๆ ทุกคนอยากดูผมทำอะไรใน Minecraft ก็คอมเมนต์บอกผม เฮ้ยมันไม่ เฮ้ยคุณหน่อย เกิดวางวางบล็อก
คุณภาพบีหินอยู่ข้างล่างด้วย
นะ
ข้างล่าง
ใครเป็นคนวางอ่ะ
ล่างเนี่ย
อืม
ใครเป็นคนวาง
เออเคยวางวะ มันเข้าไปได้ไง ก็ช่างไม่ต้องเอาละ เฮ้ยฆ่าหน่อยดิ ฆ่าหน่อย
เฮ้ย อะไร
ฆ่า
เห็นไหม
อืม อีกทีอีกที
คุณได้แล้ว
ดี
ทำไมมันชอบไปเกิดในนั่นวะ
ไม่รู้
ลงไปในบ้านไหม
นี่ไง
ที่เอ็กเลยในบ้าน
เฮ้ยเจอเหล็กเย้พี่เอกได้แล้ว
เอาเอามาเอาเอาเหล็กมาทิ้งมาเลยไม่ต้องไว้ในกล่องละทิ้งมาไม้ด้วยไม้ด้วย
ไปอย่าเพิ่งไป ผมต้องเอาของให้ นี่ผมไม่ได้เหล็ก ผมเอาไปเอาไปอีก ผมไม่เข้าตัวผม นี่อยู่จะต้นก่อนครับเอาไปอีกครับเอาไปอีก ไปเลยครับ
หมดยัง
เดี๋ยวคุณทำพี่แอ๊กให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเหมือนมันเจอเหล็กอุ้ยกองอีก กางเกงอีกอันครับเหมือนเมื่อกี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนทำไมไม้เราเป็นแบบเนี้ย
กางเกงใครจะใส่กางเกงใครจะใส่
ผมผมผม
ไปครับกางเกงเหมือนผมเลยเมื่อกี้ได้ของเหมือนเมื่อกี้เลยครับ กางเกง เราใส่คู่กันได้แล้ว เดี๋ยวอีกหนึ่งอันครับเราจะคู่กันทั้งหมดแล้ว
เฮ้ยคมชาน
ให้ผมเปิดบนบ้าน
คมชาน มึงตัดไม้บ้านเราไปเหรอ เอาวางวาง เฮ้ยลืมเอาเหล็กเผา
เฮ้ยต้นไม้เกิดแล้ว ต้นไม้อะไรไม่รู้ ดูสลิง
เฮ้ยขุดขุดต้นไม้ได้นะขุดเลยผมชานขุด เอาจากอาชันที
นั่น
ไม่ไม่แบ่ง
โอ้ยเหี้ยอะไรวิ่งออกมา เอ้าทำไมมันมีสองอันอ่ะ
เฮ้ยเหล็กได้แล้วนะครับเลยครับเลย มีมีในกล่องเนี่ยครับเลยครับเลย ได้ได้ละที่ขุดครับเลย ครับที่ขุดนะ นี่ครับอย่างอย่างอื่น
เฮ้ยผมเจอเด็กอีกแล้ว
เอาไว้ในกล่องเลยเดี๋ยวไปเอา
เอาไปเผาละ
เออ
ผมแอกอะ
เนี่ยกล่องเนี่ยที่เปิดอยู่เนี่ยเอาเอาไปคราฟหน่อย เนี่ยกล่องเนี่ยที่เปิดเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเอาไปคราฟหน่อย เอาเอายัง
ครับ
เหล็กนะ
ครับ
เอาไปคราฟเลย
เดี๋ยวเอารั้วไฟ แล้วมีไฟ สวย ก็
อืมต้องการไม้
อ้าว หายไปไหนครับครับอยู่ในอยู่ในบ้าน นี่เรียบร้อยอัปเกรดหมดขึ้นแล้ว จะไป นี่กลายเป็นเหล็กทั้งชุดแล้ว
เอ้ยค่ะขุดไม้เลยเนี่ยต้นไม้ เสร็จแล้วก็คราฟให้ผมนะแล้วไม่ต้องคราฟเดี๋ยวผมคราฟเองนะกล่อง เหล็กอีกอันมีในกล่องนะ
ผมยังใช้น้ำยังไม่ได้
งั้นผมขุด
เดี๋ยวผมก็ออกมานะครับ
อืม
เราโทรหาผมได้นะครับช่องนี้ครับ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
จากคลิป one block ไปเป็นคลิปซ่อนแอบ
อันนี้เป็น
ผมรู้นะว่าคุณอยู่ตรงนั้น ผมรู้ ไม่ใช่ ผมรู้ละคุณอยู่ไหน ถูกไหม
เจอละ อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ผมกระโดดลงไป
น่ะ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 เห็นแล้ว ออกออกมาเลย คลิปนี้กี่นาทีละ มาปิดคลิปกันทุกคน
ผมยังออกไม่ได้
อยู่ไหน
นี่เจอเหล็กอีกแล้ว
ออกมา
ทำทางลงใต้ดินนะครับ
โอเคไว้เร็ว
โอ้ยที่ไปผมเด้ง
เร็ว
จะมีอันนี้มาขวางอ่ะเพื่อน
มามามาเร็วๆ คลิปมันจะยาวเกินไปละ อยู่ในอยู่ในบ้านเข้ามาดิ
แล้ว
บ้านเมืองเราก็พัฒนามาก
โอ้ยผมเด้งอีกแล้วมาดิ
ฮะ
มาดิ
อยู่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเอ้ยเอ้ยอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผม ทุกคนไปอยู่ฝั่งนู้น คลิปนี้ก็ขอตัวเพียงแค่เท่านี้นะ อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ อี พี สามก็น่าจะ ลงลงไม่นานนะ อี พี สองก็รอชมครับก็นี่ไง อี พี สอง ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ช่องสองคนนี้ครับ
อาสวัสดีครับ
เอ็ม ที วี
ครับ
อยู่อยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ